สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังอยู่กับ Physique Hero อี พี ศูนย์ Physique Hero คืออะไร เราจะคุยกันเรื่องอะไร แล้วผมคือใคร เดี๋ยววันนี้ทั้งหมดจะมีคำอธิบายและคำตอบครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอ่อ ผม เอ่อ หลายๆคนรู้จักผมในชื่อของอาจารย์หนึ่งนะครับ ผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในคณะรัฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ เอ่อ ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสาขารัฐศาสตร์นะครับ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ แต่ผมจะไม่ได้มาพูดเรื่องของวิชาการนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วผมก็มี passion คือรักหลงใหลแล้วก็หมกมุ่นกับมันก็คือการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายมันทำให้ชีวิตผมมันมีคุณค่ามีความหมาย แล้วก็ทำให้ชีวิตมันมีความสุขมากขึ้น และมันทำให้วันนี้เราได้มาพบกันครับ Physique Hero คืออะไร ถ้าคุณเป็นคนที่อายุ สามสิบ ขึ้นไป สี่สิบ และอาจจะ ห้าสิบ ในอนาคต แล้วคุณมีงานประจำทำนะครับ ไม่ใช่คนว่างงาน ไม่ใช่คนที่ไม่มีงานประจำทำ หรือ เอ่อ คุณมีภาระต้องรับผิดชอบ คุณมีครอบครัว และคุณมีลูกที่ต้องรับผิดชอบ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณรักในการดูแลตัวเอง รักในการดูแลสุขภาพ และชื่นชอบในการออกกำลังกายเพื่อให้ได้สุขภาพที่ดี รวมถึงต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือรักษารูปร่างของตัวเองไว้ ให้เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี Physique Hero คืออีกช่องหนึ่งนะครับ ที่จะให้เนื้อหาสาระที่ตอบโจทย์กับคุณ ก็คือคนที่อยู่ในวัยทำงาน วัยกลางคน วัยสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ต้องการที่จะออกกำลังกายและมีสุขภาพที่ดี รวมถึงการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ผมอยากจะชวนพวกเรามาคุยกันในช่องนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อ ช่องนี้เนี่ย ไม่ได้เน้นเรื่องของวิชาการนะครับ งานวิจัยหรือการพูดถึงงานวิจัยหรือหลักวิชาการเนี่ยคงจะพอจะมีบ้าง ถ้ามันไม่มีหลักการอะไรซะเลยเนี่ย มันก็คงไม่น่าเชื่อถือ หรือไอ้สิ่งที่ผมพูดก็คงเป็นเรื่องไร้สาระไปเลย แต่เราจะไม่เน้นวิชาการจ๋านะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะผมสามารถแนะนำพวกคุณได้นะครับ ว่าถ้าคุณอยากได้ข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับการออกกำลังกายรวมถึงงานวิจัยต่างๆเนี่ย ผมมีแหล่งข้อมูลที่ผมใช้ในการศึกษาหาความรู้อยู่นะครับ ทีนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันล่ะ นี่คือ Physique Hero อี พี ศูนย์ นะครับ แต่ตั้งแต่ อี พี หน้าเป็นต้นไปเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะมาคุยกับพวกเราเนี่ย มันก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ หกเจ็ด ประเด็นนะครับ โดยมันก็วนเวียนอยู่กับเรื่องของการออกกำลังกายและการใช้ชีวิต แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันอยู่บนพื้นฐานของมนุษย์เงินเดือนครับ แล้วก็คนที่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่นักกีฬาที่วันๆออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว หรือนอนที่ยิมกินที่ยิมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องสุขภาพการดูแลร่างกายมันคงไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ แต่สำหรับคนธรรมดาทั่วไปอ่ะ ที่ มีงานประจำทำ และสำหรับอย่างตัวผมเองเนี่ย งานของผมไม่ใช่แค่ทำห้าวันต่อสัปดาห์จันทร์ถึงศุกร์ เข้างาน แปดโมงครึ่งเลิก สี่โมงเย็นนะครับ แต่งานผมบางทีมันมีงานที่นอกจากเวลาราชการด้วย มีการให้คำปรึกษากับนักศึกษา มีการแก้ไขงาน เอ่อ ตรวจการบ้านนักศึกษา ตรวจข้อสอบ และที่สำคัญต้องทำงานวิจัยด้วย และรับบรรยายข้างนอกอีก คำถามก็คือ ในขณะที่ชีวิตคนเราอ่ะ มันมีอะไรให้รับผิดชอบเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ย ความเครียดเยอะขนาดเนี้ย แล้วเราจะเอาไอ้หลักการเรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ย มาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราได้ยังไง ซึ่งนี่คือ จุดเด่นของ Physique Hero นะครับ ก็คือ ต้องเอาหลักการเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราให้ได้ และที่สำคัญมันต้องอยู่กับเรา ไปตลอดด้วยครับ มันถึงจะได้ผล นะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมอยากจะคุยกับพวกเราใน Physique Hero นะครับ เอ่อ แต่ละ อี พี เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบไม่ยาวนะครับ สั้นๆ ผมตั้งใจไว้ว่าไม่อยากให้มันเกิน สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ เขาเรียก ช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็ตอบโจทย์กับ เอ่อ คุณผู้ฟังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครดู อี พี เอ่อ อี พี นี้แล้วมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ก็ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบให้ใน อี พี ต่อๆไปแน่นอนนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะคุยกับพวกเราใน อี พี ต่อไป ต่อไป ในอนาคตเนี่ยนะครับ เรื่องอะไรบ้าง แน่นอนโดยหลักการการดูแลสุขภาพนะครับ มันจะอยู่ด้วยกัน สามอย่างหลักๆครับ ก็คือการกินครับ เรื่องของโภชนาการและสารอาหารครับ ผมมักจะไม่ คือโดยความรู้แล้วก็จากประสบการณ์ของผมอะ คนมักจะกลัวกับคำว่าการคุมอาหารนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้การคุมอาหาร ยกเว้นว่าถ้าคุณต้องการเตรียมตัวนะครับ เพื่อจะ เอ่อ เข้าสู่การแข่งขัน หรือเตรียมตัวเพื่อถ่ายแบบ หรือถ้าคุณมีอาชีพที่จะต้องใช้รูปร่างที่มัน เอ่อ สตริกมาก หมายความว่าต้องการความชัดเจนของกล้ามเนื้อ แล้วก็ไขมันที่ลดต่ำ ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปถึงขั้นของการควบคุมปริมาณแคลอรี่หรือของอาหาร แต่ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปหรืออย่างตัวผมเองนะครับ ในช่วงที่ไม่ได้เตรียมตัวแข่งอ่ะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมไม่เคยนับแคลอรี่ และผมก็ไม่ได้ใช้การคุมอาหารด้วย แต่ผมใช้การเลือกกินครับ คำนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปใน อี พี ต่อๆไปอ่ะ ผมจะทำให้พวกคุณรู้ว่าการมีรูปร่างที่ดีอ่ะ ไม่ใช่เรื่องยากในเรื่องของการ ดูแลเรื่องโภชนาการและสารอาหาร เพราะถ้ามันเป็นเรื่องยากอ่ะ เราจะไม่สามารถอยู่กับมันได้ไปตลอดชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่สำคัญก็คือเรื่องการกินครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครับ ทุกมิติของการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการ cardio นะครับ การ weight training นะครับ เรื่องของฟอร์มการเล่น เรื่องของจำนวนการเล่น เรื่องของหลักการ hypertrophy หรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อ หรือการลดไขมันนะครับ ผมจะเอาความรู้และประสบการณ์ที่ผมได้ใช้แล้วเนี่ย แล้วสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปผมจะให้ดูรูปของผมว่าก่อนที่ผมจะใช้ความรู้ในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองอะผมเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็ไม่ต่างจากเพื่อนๆหรอกครับ โดยโครงสร้างของผมเป็นคนที่ผอมมาก่อน น้ำหนักก่อนเล่นเวทอะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หกสิบสอง นะครับ เท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้นผมก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมา สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการกินกับการออกกำลังกายโดย weight training ครับ weight training อ่ะคือสิ่งที่ผมอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็ลองศึกษาหาความรู้แล้วลองเอาไปใช้กับตัวเอง เพราะว่าต่อให้คุณชอบตีกอล์ฟนะครับ หรือคุณชอบปั่นจักรยาน หรือคุณชอบเตะฟุตบอลน่ะ แต่อย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์ คุณควรให้เวลากับการ weight training เพราะอะไร เพราะว่าทุกกีฬาที่คุณเล่นน่ะ performance มันจะดีขึ้น แล้วสองก็คือทุกกีฬาที่คุณเล่นน่ะ เมื่อคุณมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงอ่ะ มันจะช่วย support ข้อต่อของคุณ แล้วมันจะทำให้คุณอ่ะได้รับการบาดเจ็บจากกีฬาที่คุณชื่นชอบน้อยลงนะครับ และประการที่สามเลยก็คือเฉพาะ weight training เท่านั้นที่คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อหรือเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อหรือสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อแต่ละส่วนโดยเฉพาะได้ ซึ่งมันก็จะไป support กับกีฬาที่คุณเล่นนั่นเองนะครับ เพราะกีฬาที่คุณเล่นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เอ่อ ปั่นจักรยานหรืออะไรพวกเนี้ย มันไม่สามารถสร้าง mass หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อที่มันใหญ่และแข็งแรงขึ้นมาได้ แต่มันจะทำให้คุณมีความคล่องตัว มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีทักษะในด้านกีฬานั้นนะที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย weight training ผมสนับสนุนไม่ว่าคุณจะชอบเล่นกีฬาอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณเพิ่ม weight training เข้าไปด้วยมันจะทำให้คุณสนุก และป้องกันการบาดเจ็บจากกีฬาที่คุณเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของ weight training ก็จะเป็น content หลักนะครับ ที่ผมจะคุยกับพวกเราใน Physique Hero นี้นะครับ แล้วก็ มีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายหรือ weight training เนี้ยแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็มักจะมีคำถาม ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นนะครับ ว่าแต่ละท่า ฟอร์มที่ถูกต้องมันคืออะไร ซึ่งฟอร์มเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ จากประสบการณ์ของผมแล้วก็ความรู้ในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยก็บอกว่าคือการที่เราฟอร์มถูกต้องนะครับ มันช่วยทำให้เราสามารถใช้แรงหรือสร้าง tension เนี่ยเข้าไปสู่กล้ามเนื้อมัดที่เราตั้งใจที่ออกกำลังกายเนี่ยได้ตรงจุดมากที่สุด แล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยมันเติบโตได้ดี ร่างกายของเรามันเหมือนคอมพิวเตอร์ครับ ที่เราจะต้องเป็นคน control มัน แล้วเราก็ต้องสั่งงานมัน ทีเนี้ยกล้ามเนื้อมันจะเปลี่ยนแปลงมันจะโตได้ดี ก็ต่อเมื่อคำสั่งนั้นมันมีความชัดเจนครับ ชัดเจนหมายความว่าเมื่อเราตั้งใจจะออกกำลังกายด้วยท่าใดท่าหนึ่งเนี่ย ความชัดเจนของมันก็คือท่านั้นต้องส่ง tension ไปที่กล้ามเนื้อมัดนั้นเป็นหลัก แน่นอนครับ เราไม่สามารถบังคับให้มันแบบ โอ้โห สมมุติเรา bench press หกสิบโลอย่างเงี้ย ไม่มีใครการันตีว่า หกสิบ กิโลนั้นเนี่ยมันสร้าง tension ลงมาที่หน้าอกอย่างเดียว เพราะมันเป็น compound movement แต่แน่นอนร่างกายต้องการความชัดเจน เพราะฉะนั้น tension หลักหรือแรงที่ส่งมาเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมาที่หน้าอกนะครับ ไม่ใช่เรายก bench press เนี่ย หกสิบ กิโลแล้วกลายเป็นว่าเจ็บแขนหรือเจ็บไหล่ด้านหน้า ถ้าอย่างเนี้ยสัญญาณมันเบลอครับ ในศัพท์ของนักเพาะกายเราเรียกสิ่งนี้ว่า mind muscle connection หรือว่า contraction นะครับ ก็คือความคิดของเราเนี่ย มันจะไปควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามของของร่างกายของเรานะครับ ให้มันเคลื่อนไหวได้ใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่มากที่สุดนะครับ และนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่ยกเวทมาเป็นปีๆแล้วกล้ามไม่พัฒนา กับคนที่ยกเวทนะครับหนึ่งปีเท่ากันแล้วกล้ามพัฒนา มันไม่ได้พัฒนาหรือมันมันไม่ได้พัฒนาจากความแตกต่างในเรื่องของน้ำหนักนะครับ แต่มันพัฒนาจากความแตกต่างในเรื่องของ mind muscle connection contraction หรือว่า connection นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยากจะมาชวนพวกเราคุยนะครับ เพราะหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่เยอะในเรื่องของการออกกำลังกาย ตั้งแต่เรื่องฟอร์ม ตั้งแต่เรื่องการเลือกท่าในการเล่นนะครับ ผมเห็นหลายคนในยิมนะครับ ยังเก้ๆกังๆอยู่ แค่การจับเอ่อ reverse fly เนี่ยครับ บางคนจับอย่างนี้ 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 เรามีหลักการเลือกอะไร ทุกการกระทำของเราในยิม ต้องตั้งอยู่บนเหตุผลนะครับ เพราะผมมักจะพูดกับทุกคนเสมอว่า กีฬาเพาะกายหรือ weight training มันคือวิทยาศาสตร์ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณตัดสินใจที่จะจับดัมเบล แล้วเลือกท่าออกกำลังกายเนี่ย คุณต้องตอบตัวเองได้ว่าทำไมคุณจับแบบนี้ทำไมคุณถึงขยับแบบนี้ทำไมคุณถึงเลือกท่านี้ ไม่อย่างนั้นสัญญาณทุกอย่างมันจะเบลอหมดเลยครับ คุณจะไม่รู้ว่าที่คุณกำลังทำอยู่เนี้ย องศามันถูกไหมทำไมมันถึงไม่มากกว่านี้ทำไมมันถึงไม่น้อยกว่านี้ทำไมมันถึงไม่ขึ้นทำไมมันถึงไม่ลงอ่าทำไมมันถึงดันได้แค่นี้ ดันมากกว่านี้มันเป็นปัญหาอะไรไหม ทุกอย่างมันมีรายละเอียดหมดเลยครับ นี่คือการออกกำลังกาย สาม เรื่องที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องของการพักผ่อนครับ ซึ่งสิ่งเนี้ยแม้แต่ตัวผมเองก็มีปัญหายังไม่สมบูรณ์แบบ ผมสามารถทำให้ปัจจัยในเรื่องของอาหารผมเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ตามหลักการที่มันควรจะเป็น เรารู้หลักการอะไรมาเรามาปรับอาหาร ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกกับทุกคนว่า หลักการอ่ะ บางทีเรารู้นะครับ แต่พอเอามาปรับใช้หน้างานอ่ะ มันเฟลก็มีนะ เช่น คุณรู้ว่าคุณจะต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ แต่ผมถามว่าคุณจะทำยังไงให้หนึ่งวันคุณกินได้อย่างนั้น ในเมื่อชีวิตคุณมันวุ่นวุ่นวายไปหมด เทคนิคมันมีครับ กินให้มันถึงนะ เทคนิคมันมี มันต้องมีนะครับ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกาย คุณไปดูใน YouTube อะ bench press อะมีให้ดูหมดแหละว่าท่ามันคืออะไร แต่ทำไมคนดัน bench press เหมือนกัน ทำไมกล้ามบางคนขึ้น กล้ามบางคนไม่ขึ้น บางคนเจ็บไหล่ บางคนเจ็บแขน เพราะมันต้องมี trick หรือเทคนิค ซึ่งหลายครั้งที่ใน YouTube ช่องทั่วไปอะเทรนเนอร์หลายคนไม่บอกนะครับ ที่เขาไม่บอกเพราะอะไร เพราะมันเป็นความรู้ที่เขาใช้หาเงินได้ คุณดูคลิปของเขาเสร็จ คุณใช้ bench press ตามที่เขาบอกเสร็จ แล้วมันไม่ได้ผล สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ อ๋อ คุณยังต้องเข้าใจมากขึ้นนะ train กับผมสิ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันต้องแก้ไขตรงไหน เขาไม่ได้มีหน้าที่มาแก้ไขให้คุณ หรือมาปรับหน้างานให้คุณ เขาแค่บอกหลักการคุณ ส่วนคุณทำไม่ได้ เขาไม่ได้มีหน้าที่มา recommend หรือว่ามีหน้าที่มา feedback แล้วก็ปรับให้คุณนะครับ ถ้าคุณจะเข้าสู่กระบวนการ feedback comment แล้วก็ปรับให้คุณเนี่ย นั่นคือคุณต้องจ่ายตังค์เขาแล้วครับ นี่คือเทคนิคของเทรนเนอร์ ซึ่งไม่ใช่ผม เพราะฉะนั้น Physique Hero จะให้คุณมากกว่าช่องอื่นๆแน่นอนนะครับ ส่วนการพักผ่อนเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอนกับคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ และที่ผมบอกไปตอนแรกว่า คนที่อยู่ในวัย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ วัยสร้างเนื้อสร้างตัว หรือวัยที่มีปัญหากับการนอน หรือวัยที่มันไม่มีเวลานอนอะ แล้วจะทำยังไงถึงจะทำให้มันอยู่กับเราได้ การพักผ่อนที่ที่ดีนะครับ ไม่ใช่จำนวนชั่วโมงด้วย แต่มันคือคุณภาพการหลับลึก ซึ่งเรื่องเนี้ย คนที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาอาจจะไม่รู้ แต่คนที่เป็นนักกีฬาทุกคนเนี่ย สิ่งที่ต้องการเมื่อทำการออกกำลังกายดีแล้ว เมื่อทำเรื่องการกินดีแล้ว โภชนาการดีแล้ว คุณอย่าลืมว่าสองเรื่องเนี้ย เราทำเราบังคับมันได้ เราค่อนข้างจะควบคุมมันได้ ทั้งเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการกิน แต่สิ่งที่เราควบคุมมันไม่ค่อยได้คือเรื่องนอนนะครับ เช่น คุณนอนแล้วคุณกรน ผมถามว่าคุณควบคุมตัวเองได้ไหมตอนกรนอ่ะ ไม่ได้ หรือจังหวะบางจังหวะที่งานมัน มันเครียดจริงๆ ชีวิตมันมีมรสุมจริงๆ บทมันจะนอนไม่หลับ มันก็นอนไม่หลับจริงๆนะครับ มันก็ควบคุมไม่ได้จริงไหม เพื่อนๆอาจจะเคย เคยประสบกับปัญหานี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคุยกันหัวข้อนี้ด้วยว่า หลับคุณภาพมันเป็นยังไง แล้วมันจะทำยังไงให้มันหลับได้ หรือถ้ามันหลับไม่ได้เราจะแก้ไขได้ยังไงบ้าง เพื่อมันไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการดูแลสุขภาพของเรา นี่คือสามเรื่องหลักนะครับ ส่วนเรื่องรองๆที่ผมจะ คุยกับพวกเรา ถ้าเกิดพวกเราเพื่อนๆที่สนใจใน Physique Hero นี้นะครับ มีคำถามมา ผมยินดีที่จะคุยกับพวกเราทั้งเรื่องของ วิตามินครับ อาหารเสริมครับ ที่ผมพูดไปในตอนแรกนั้นคืออาหารหลักนะครับ ว่าเราต้องกินยังไง มีสารอาหารยังไง เลือกกินยังไงนะครับ macronutrient เป็นยังไง แล้วมันมีเทคนิคในการทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมาย macronutrient ที่เราวางไว้ได้ยังไงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมี เรื่องของอาหารเสริมเข้ามาอีก ถ้าคุณพอจะมีปัจจัยหรือมีเงินเนี่ยที่จะสามารถ support ตัวเองได้เนี่ย อาหารเสริมก็จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของคุณหรือการออกกำลังกายของคุณอ่ะ มัน ได้รับการพัฒนามากขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ วิตามินก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วนอกจากนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมก็สามารถพูดคุยกับพวกเราได้ในเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันโดยหลักการนะครับ การจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือการพัฒนากล้ามเนื้อเนี่ย ถ้าจะไปให้มันสุดทางนะครับ เหมือนอย่างตัวผมเองเนี่ย คือถ้าผมชอบทำอะไร ผมมี passion อะไร ผมจะไปให้สุด เพราะฉะนั้นนอกจากอาหารออกกำลังกายการพักผ่อนแล้ว ฮอร์โมนที่สมดุลหรือฮอร์โมนที่สมบูรณ์เนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการพัฒนารูปร่างและกล้ามเนื้อ เพราะว่าถ้าฮอร์โมนของเราบกพร่องนะครับ คุณจะไม่สามารถเผาผลาญไขมันได้ และการสร้างกล้ามเนื้อก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของฮอร์โมนเนี่ยผมก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพวกเราได้บ้างด้วยประสบการณ์นะครับ แต่ว่า อาจจะไม่เน้นนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าไอ้เรื่องของฮอร์โมนเนี่ยมันต้องเป็นสายที่เอ่อเป็นเหมือนกับ hardcore จริงๆ หรือต้องการไปสุดทาง หรือต้องการจะไปสู่สายการแข่งขัน ถึงจะถึงจะพูดคุยเรื่องนี้นะครับ แล้วเอาจริงๆอ่ะด้วยประสบการณ์ของผม ผมไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องฮอร์โมนอะไรพวกนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ พอจะพูดคุยแลกเปลี่ยนได้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นนะครับ นอกจากนี้ก็คือผมอาจจะพูดคุยแลกเปลี่ยนในเรื่องของเอ่อ mindset ครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว การออกกำลังกายเนี่ยนอกจากสามเรื่องหลักที่ผมพูดมาบวกกับวิตามินอาหารเสริมและฮอร์โมนอีกสามอย่างแล้ว อย่างที่เจ็ดครับที่สำคัญก็คือ mindset ครับ คือหลายคนเนี่ย ให้ความสนใจกับเรื่องของออกการออกกำลังกายใช่ไหมครับ เอ่อเรื่องของการพักผ่อน แต่มาตายเรื่องของการคุมเอ่อเรื่องเรื่องของการเลือกกินอาหารนะครับ ซึ่งการดูแลเรื่องโภชนาการหรือสารอาหารเนี่ย หลักสำคัญของมันเนี่ยคือเรื่องของ mindset มาก่อน เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี mindset ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องอยู่กับไอ้ระบบแบบเนี้ยนะครับ มันเหมือนกับ ถ้าเกิดคุณผม ผมยกตัวอย่างถ้าคุณจะต้องอยู่กับการออกกำลังกายและการเลือกกินอาหารเหมือนกับที่คุณจะต้อง ล้างหน้าแปรงฟัน ที่คุณทำทุกวันตลอดชีวิต ผมถามว่าสองเรื่องนี้คุณจะทำยังไงให้มันคุณมีวิธีคิดแบบเดียวกันครับ ก็คือคุณตื่นเช้ามาคุณล้างหน้าแปรงฟันทุกวัน เป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำทุกวันโดยที่คุณไม่ได้ตั้งคำถามกับมัน แล้วคุณก็ต้องทำแล้วคุณก็ยินดีที่จะทำกับมัน ไปทุกวัน แต่ทำยังไงให้ การออกกำลังกาย การเลือกกินอาหาร การพักผ่อน สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเหมือนกับคุณล้างหน้าแปรงฟันนะครับ ซึ่งคนที่ทำได้ ก็คือคนที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ แล้วคนที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างด้วย mindset แบบนี้ได้ คนคนนั้นก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันใน Physique Hero อี พี นี้ก็ คงมีเท่านี้เป็นการแนะนำนะครับ พบกัน อี พี หน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยใน Physique Hero นะครับ ซึ่งจะอยู่ในเป็นรายการหนึ่งนะครับ อยู่ในพันพิพิธ Channel นะครับ นั้นก็ฝากไว้ด้วยครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ